โอเค วันนี้เราจะมาลองตั้งค่าการ ฝึกซ้อมนะครับ โดยการใช้การตั้งค่าจากนาฬิกาโดยตรง ไม่ต้องใช้ Garmin Connect ในตัวเครื่องนะครับ อย่างวันนี้เราจะสมมุติเราจะตั้ง เป็น วิ่ง 800 เมตร พัก 2 นาที 6 รอบ 800 เมตร พัก 2 นาที 6 รอบนะครับ เราก็กดไปที่ตรงนี้ก่อนครับปึ๊บ แล้วก็เลือกที่การวิ่ง โอเค เราก็กด กลางซ้ายนะครับค้างไว้ แล้วก็เลือก การฝึกซ้อม มันจะมีคำว่า interval นะครับ เลื่อนมาที่คำว่า interval แล้วก็แก้ไข เขาจะมีรูปแบบสำเร็จมาให้เราก่อนแล้ว เราก็มาแก้ไขเอานะครับ กดแก้ไขปุ๊บ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะวิ่งเท่าไหร่นะ เลือกเป็นระยะทางได้ เลือกเป็นเวลาได้นะ เราบอกว่าเราจะวิ่ง 800 เมตรเราก็เลือกไปที่คำว่า 800 แล้วก็ พักก็ จากนาทีครึ่งก็เป็น 2 นาที 2 นาที ครับ ทำกี่ครั้ง เมื่อกี้บอกว่า 6 ครั้งนะครับ6 ครั้ง เราก็ตกลง warm up เอาไหม cool down เอาไหม นี่แหละครับ หลังจากนั้นเราก็กดเวลาเราจะวิ่งเราก็กดออกกำลังกายได้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆเดิมนะครับ เราก็กดทำท่าวิ่งนะครับ แล้วเราก็กดที่ตัวนี้ แล้วก็กดเลื่อนลงมาที่การฝึกซ้อม การฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เลือก interval นะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายได้เลยที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ มันก็จะกลายเป็น 800 เมตร 6 ครั้ง พัก 2 นาที โอเคนะครับ ตอนนี้ Garmin Connect ล่มอยู่นะครับ เราก็ใช้ตั้งในนาฬิกาได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ